ครับก็ขอสวัสดีนะครับและขอต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับและผู้รับชมเข้าสู่ช่องสิงห์บูรพา CHANNEL ครับ วันนี้นะครับก็ผมก็มาที่ห้างสังฆภัณฑ์โกมารภัจจ์นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับเนื่องจาก เป็นห้างเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์นะครับก็เป็นของญาติกันนะครับก็วันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับหลังจากทำบุญกันเสร็จแล้วนะครับทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็มารวมญาติกันครับก็เลยถือโอกาสนะครับ มาทำคลิปถ่ายห้องพระของพี่เขานะครับ ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ห้างสังฆภัณฑ์โกมารภัจจ์นะครับอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับ ก็จะ มีพวก เกี่ยวกับครบวงจรนะครับสายงานบุญนะครับติดต่อได้นะครับ ที่ห้างสังฆภัณฑ์โกมารภัจจ์จังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็รับหล่อพระด้วยนะครับพระพุทธรูปนะครับ เป็นโรงหล่อด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับเพราะว่าเป็นห้องพระที่สวยนะครับ แล้วพี่เขาก็ รับจัดด้วยนะครับทั้งห้องพระและหิ้งพระนะครับ อันนี้เป็นรูปสมเด็จโตพระพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีนะครับ มี เสด็จพ่อรัชกาลที่5ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีสมเด็จพระนเรศวรนะครับอันนี้เป็นหิ้งพระมหากษัตริย์นะครับ ต่อมานี้เป็นทางหิ้งพระนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องจัด ห้องพระนะครับ ห้างสังฆภัณฑ์โกมารภัจจ์ก็รับจัดทั่วประเทศนะครับ นี่ครับผมให้ดูนะครับ แล้วก็มีทุกครบวงจรครับเกี่ยวกับสายบุญนะครับงานบุญนะครับ อันนี้ผมอยู่ในห้องพระนะครับที่ห้างสังฆภัณฑ์นะครับโกมารภัจจ์ เดี๋ยวผมถ่ายรวมๆให้ดูนะครับอันนี้อยู่ในห้องพระนะครับแล้วดูด้านนอกนะครับถ่ายดูก่อนนะครับ นี่ครับ รับหมดครับมี หล่อพระนะครับงานหล่อพระงานพระประดับเพชรนะครับ รับหมดทุกอย่างนะครับ เผอิญไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับอยู่ในห้องพระก่อน ก็ถ่ายดูรวมๆคร่าวๆครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เชิญได้นะครับ ที่ห้างสังฆภัณฑ์โกมารพัฒน์นะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ จะจัดห้องพระได้ครับ จัดได้หมดนะครับ เพราะว่าพี่เขารับจัดห้องพระอยู่แล้วนะครับ ลองดูโดยรวมนะครับ ห้องพระสวยนะครับ หรือจะสั่งโต๊ะหมู่บูชามีหมดนะครับ ครบวงจรนะครับ ดูนะครับ รูปต่างๆนะครับ รูปเสด็จพ่อรัชกาลที่5ก็มีครับ แต่อันนี้เป็นห้องพระพี่เขานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับรวมๆนะครับ ก็เป็นห้องพระที่สวยงามมากนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อยากจัดแบบนี้บ้างก็ติดต่อได้นะครับ แต่นี้ผมก็ถ่ายมานำเสนอครับ เพราะว่า วันนี้ <coughs> เป็นวันหยุดนะครับ รวมญาติกันนะครับ ก็เลยมาถ่ายไว้นะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจแบบนี้นะครับ จะห้องเล็กกว่านี้ห้องอะไรได้หมดครับ จัดได้หมดนะครับ รับหล่อพระทั่วประเทศด้วยนะครับ หล่อพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็เชิญนะครับ จะมาติดต่อด้วยตนเองก็ได้นะครับ ที่ห้างสังฆภัณฑ์โกมารพัฒน์นะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ หรือติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ สิงห์บุรพานะครับ ครบงานบุญเลยนะครับ มีครบวงจรนะครับ ทุกงานบุญนะครับ และรับหล่อพระแล้วก็จัด ห้องพระนะครับ จัดห้องพระนี่พี่เขาจัดตามหลักเลยนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะจัดเป็นชั้นเทพแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มีนะครับ จะเป็น หิ้งพระก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเดินให้ดูนะครับ คือพระเนี่ยพี่ๆจะมีกันอยู่แล้ว ชุดโต๊ะหมู่บูชามีอยู่แล้ว แล้วก็มาให้พี่เขาจัดตามหลักก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเพิ่มอะไรได้หมดนะครับ มีอุปกรณ์ครบครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมสิงห์บุรพานะครับ สวัสดีครับ